ค่ะคุณแม่วันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาติดตามแนวทางความฝันกับคุณแม่วันนี้อีกคือเก่าเนาะได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันแล้วค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดกะเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังแหน่คุณแม่ฝันจังใด
ฝันว่าผู้บ่าวมามัก ผู้บ่าวมามัก มานอนนำอยู่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยังกัน ก็นอนนำอยู่บัดนี้ นั่งเด่นนำกันโดนไปโดนมากก็ ข่อยไปนี่ก่อนเด้อเจ้าถ่าข่อยอยู่นี่เด้อสั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็นั่งถ่า
ค่ะ
นั่งถ่าก็แนมทางถ่าอยู่ แต่จักเราไปทางไหนเราก็ย่างไป ย่างไปได้บ่ได้ขี่รถเด้
ค่ะ
เขาแต่งตัวหล่อหล่องามเนาะ
อ๋อ จักบ่ผู้ชายคนนั้น
บ่จักจักผู้ชายมาแต่ไสแต่ว่าหันมามักกันแต่ บ่จักตั้งแต่เก่าแต่หลังผมคิดว่านะ
อืมแต่ว่าในความรู้สึกในความฝันนั้นคุณแม่เหมือนรู้จักแต่เก่าแต่โดน
แต่ว่ามัน รู้จักแต่เก่าแต่โดนผล อันบ่อน อันบ่จักอันหน้าใหม่ๆนะแต่ว่าเคยมาอยู่นำกันนะแต่โดน
ค่ะ ในความรู้สึกบ่คุณแม่
ในความรู้สึก
เหมือนว่าเคยมาอยู่นำกันแต่โดน
อืม
แต่ว่าก็บ่แม่นหน้าของพ่อใหญ่บ่คุณแม่
บ่แม่น
โอ้บ่แม่นเป็นผู้บ่าว
ผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้บักล้อหนึ่ง
อ๋อค่ะๆ
บ่บ่าวดอกกะเฒ่าตำประมาณ50เนี่ย
50กว่าปี
50กว่าปีประมาณ
ค่ะแต่ว่าอายุหลายอายุน้อยกว่าคุณแม่
บ่แม่ก็ยังสาวยังสาวกว่า
โอ้ยังสาวคือกันอายุประมาณส่ำกัน
ทำกันประมาณ
บาดนี้ ในความฝันนั่นเพิ่นมานั่งเล่นมานอนหรือมานอนนำมานอนเรือนนี่บ่คุณแม่
อัน ไอ้ก็มานอนนำนอนเฮียงนี่ล่ะ
อ๋อนอนเรือน
แต่ว่า ผัวเจ้าของนี่ล่ะมันบ่แม่น
โอ
ก็ว่าผัวแต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อนะ
้ ในความฝันนั่นก็ว่าเป็นผัวแต่ว่าหน้าน่ะบ่แม่น
เคย ปรากฏว่า คือจังอยู่นำกันมาโดนแล้วนะแต่ว่าบ่แม่นผัวมันตายไปแล้วนะ
อื ม ค่ะๆมานอนอยู่บ้านหลังนี้บ่คุณแม่
บ่นอนอยู่หลังจักอยู่ไส
จักอยู่ไสก็บ่รู้
จักอยู่ไสแต่ว่าแม่นเฮือนอยู่
แต่ว่าเป็นเรือน
เป็นเฮือนอยู่
บาดนี้ฝันแนวนี้นี่จั่งใดคุณแม่คุณแม่ว่าแนวใดแนว
จักอยู่ไส เฮ้ยว่าเป็นอายุยายบ่จังว่า
อายุ
อันอายุ79หา80นี่
79หา80คันฝันว่านอนเรือนกับผู้บ่าว คุณแม่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดคันแม่นตี
แม่ก็ตีอายุแม่ซั่นแหล้ว
ตีอายุใส่เลย
อืม
อืม
พศนำ88
พ.ศ. 88เอาอายุใส่คุณแม่นี่79
79 80ปีใหม่นี่แล้ว
79ย่าง80เนาะ
แม่
อื
80ปีใหม่
มค่ะ บาดนี้ก็เอาพศพศนี่พศใดคุณแม่
พ.ศ. 2488
2488มีโตอื่นบ่คือจั่งฝันว่านอนเฮียงกันกับผู้บ่าวจั่งซี้มีตีมาอีกบ่ตัวเลข
บาดนี้ แม่ก็บ่ตีหยังนะก็บางเทื่อก็เป็นเลขเป๋าก็ได้ 88ก็ได้
โอ้ลางเทื่อก็เป็นเลขเป๋าเว้าง่ายๆคือคุณแม่นี่มักพศเกิดเจ้าของเนาะ
แม่นก็มักอายุ
กับมักอายุเนาะอ้าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะเอาพศเกิดของคุณแม่นี่ล่ะเนาะค่ะ
ค่ะ แม่นแม่น
เรื่องราวความฝันก็มีส่ำนี่เนาะคุณแม่เนาะ
มีส่ำนี้ล่ะ
แต่เก่านี่คันฝันว่ามีผู้บ่าวมานอนเฮียงนอนนำนี่
ได้เงิน
โอ้หมานเลย
หมานอยู่คันขายของก็ได้เงินหลายหลาย้
โอ คันซื้อเลขก็ถูกบ่คุณแม่
คันซื้อเลขก็ถือยุ่นแล้ว
โอ้ค่ะค่ะแต่รอบนี้จักสิเป็นจั่งใดก็รอเบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
ผู้เทื่อว่า รอบนี้เป็นจั่งใด เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเรื่องราวความฝันและก็ตัวเลขของคุณแม่วันนี้ที่แบ่งปันในงวดนี้เนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่ะ
จ้า อ่า
ผู้ชมก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายวันนี้เนาะเพิ่นให้ซื้ออายุเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ78ย่าง80ปีค่ะฝันว่าได้นอนเฮียงเนาะกับผู้ชายค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าในความฝันนั้นเพิ่นว่าคลับคล้ายคลับคลาเหมือนผู้ชายผู้นั้นเป็นผัวเพิ่นค่ะเคยอยู่เคยกินนำกันแต่ว่าหน้าตาก็บ่แม่นผัวเพิ่นเด้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าในความฝันนั้นรู้สึกว่าเป็นผัวเพิ่นเนาะผู้ชายคนนั้นเนาะก็ให้เอาพศเกิดของคุณแม่วันนี้หรือว่าคุณยายวันนี้นำเนาะพศ2488เอา88นำคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นมักท้ายพศเกิดเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณแม่วันนี้หรือว่าคุณยายวันนี้เนาะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเพิงน้องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี
ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ